สวัสดีครับ ผมช่างเป้าจากอัมพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีบันทึกช่องนะครับของ Baofeng UV32 นะครับเป็นตัวนี้นะครับ Baofeng UV32 วิธีบันทึกช่องมันก็ไม่ยากนะครับ เรามาบันทึกช่องพร้อมกันนะครับ เปิดเครื่องขึ้นมาครับคือตัวนี้นะครับหมุนไปทางขวาครับก็คือเปิดเครื่องนะครับ นะครับเพิ่มเสียงลดเสียงก็คือตัวนี้นะครับ เพิ่มเสียงก็หมุนทางขวา ลดเสียงก็หมุนมาทางซ้ายนะครับ ปิดเสียงปิดเครื่องก็หมุนมาสุดซ้ายสุดนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มปรับเปลี่ยนความถี่นะครับแบบนี้นะครับอันนี้นะครับ อันนี้มันเปิดขึ้นมามันอยู่ในโหมด 001 ก็คือหมายความว่ามันอยู่ในโหมดช่อง Memory นะครับ อันนี้ก็คือเป็นเลือก ช่อง Memory นะครับ2 3 อะไรประมาณนี้นะครับเนี่ยครับ ถ้ามาเจอในโหมด 001 แบบนี้นะครับ คืออยู่ในโหมดช่อง Memory เราจะกดความถี่ไม่ได้นะครับ เราต้องออกจากช่อง Memory ก่อน โดยกดปุ่มโอเคแช่ไว้นะครับ ปุ่มโอเคแช่ไว้นะครับปึ๊บกดแช่ไว้ มันก็จะมาโหมด VFO นะครับ ทีนี้เราก็ ใส่ความถี่ได้เลยนะครับ ผมสมมุติ 1 5 2 4 5 0 นะครับ อันนี้คือเป็นความถี่สมมุตินะครับ ได้ความถี่ที่ต้องการแล้วนะครับ วิธีบันทึกช่องให้ทำแบบนี้นะครับ ให้กดโอเคไป1ทีครับปุ๊บ กดโอเคไป1ที มันจะขึ้นเมนูขึ้นมานะครับ ให้เราเลื่อนลงนะครับ เลื่อนลง มาตรงโปรแกรม Channel นี่ครับ ตัวนี้นะครับ โปรแกรม Channel ตัวนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วให้กดโอเค1ทีครับปุ๊บ มันก็จะขึ้นเมนูต่างๆขึ้นมานะครับ ให้เรากดลูกศรลงนะครับ กดลูกศรลง หา กดลงมาเรื่อยๆนะครับ เมนู 15 นะครับ CH Memory นะครับ ตัวนี้นะครับเสร็จแล้วให้กดโอเค1ทีครับปุ๊บ มันจะให้เราเลือกใส่ช่องเห็นไหมครับมีเยอะเลยนะครับ อันนี้ดูดิว่ามันใส่ได้เท่าไหร่ครับ ใส่ได้ทั้งหมด 100 ช่องนะครับ ตัวนี้100 ช่องนะครับ ผมจะเอาไว้ช่องที่ 4 กันแล้วกันนะครับช่องที่ 4 เป็นเบอร์นี้นะครับ เสร็จแล้วให้กดโอเค1ทีครับปุ๊บ มันก็ขึ้น save โอเคนะครับ ทีนี้เราก็กด back กลับมาครับปุ๊บ กด back กลับมามาหน้าหลักนะครับ ทีนี้ เราจะมาดูว่าช่องที่4เนี่ยเป็น 152450 ไหมนะครับ ให้กดโอเคแช่ไว้นะครับปุ๊บ แล้วอันนี้เป็นช่องที่ 1 ก็เลื่อนไป 2 3 4 152450 ได้เลยเห็นไหมครับ วิธีบันทึกช่องมันก็ไม่ยากนะครับวิธีเลือกช่อง AB นะครับ วิธีเลือกช่อง AB นะครับ ให้กดตรงนี้นะครับเนี่ยรูปบ้านนี่ครับ รูปบ้านปุ๊บ สังเกตนะครับให้สังเกตตัว main นะครับ main เห็นไหมครับตัวนี้ main ก็คือ ตอนนี้มันอยู่ช่อง B ก็คือช่องที่ 2 เราก็กดวอได้เลยนะครับ ถ้าเราจะวอช่อง A นะครับให้กด รูปบ้าน O ตัวนี้นะครับปุ๊บ มันก็จะโดดขึ้นมาเป็น main นะครับสังเกต main อยู่ตรงไหนก็คือ standby ช่องนั้นนะครับนี่ครับ ปุ๊บเห็นไหมครับช่อง A นะครับ ถ้าเราจะวอช่อง B ก็กดรูปบ้านปุ๊บ main กระโดดลงมาข้างล่างก็คือกด ได้เลยนะครับวิธีบันทึกช่องมันก็ไม่ยากนะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอฝากไปเท่านี้นะครับผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับ สวัสดีครับ